กราบสวัสดีพี่น้องที่ทุกทางทุกหม่องสุบอน เมื่อก็มาพังซ่องสดใจคือเก่าพี่น้อง เอฟซีหรือว่า หรือว่าพังดะหรือว่าพัง พังไทยหรือว่าพังลาวเนาะ เอฟ ซี ก็ ก็สวัสดีพี่น้องคือเก่าพี่น้อง เมื่อทำมีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อากาศที่ก็ครึ้มพ้นพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสดใจคือการได้เพียงเด้อ ข้าคุณลุงนะเด้อพี่น้องเด้อ ตามไปพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนสะสวยพี่น้อง ตอนสะ สวย จ้า มาตรงนั้นเนาะ เก็บหนทางพี่น้อง เก็บหนทางเนาะ ตัดผมหมูไว้พี่น้องตัดผมห้าพันกีบพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสดใจคือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคุณลุงนะเด้อพี่น้องเด้อ หากโต๊ะอยู่เมื่อคืนโต๊ะก็บ่แห้งเนาะพ้นกันนะ หางฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนบ่บ่มีลมนะ อากาศอากาศพ้นเนาะอากาศดีดีพี่น้อง หากครึ้มหางบ่ตกพี่น้องตกแต่เมื่อคืนนี่นะพ้นกัน หน้าดำแห้งบ่พี่น้องบ่ได้แตกเนาะ ร้อนจริงๆพี่น้อง ผู้รู้สาตำก้นพี่น้อง รู้สาตำก้น อ่าอากาศดีดีพี่น้อง ฝนตกพี่น้องแค่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เสียงยังห้องนกบ่ อากาศดีดีพี่น้อง แดดน้ำปล่อยปลาพี่น้อง เออทางเปื้อนเปื้อน เออ ก็พักกันดาวพี่น้อง ดอกจำปา อ่ากุกข้าว หญ้าหลายๆพี่น้องกุกข้าวนะ เนาะหญ้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กุกข้าวพี่น้องกุกข้าวป้าป้าลุงเฮาเนาะ ป้าหญ้านะพี่น้องหญ้าเลย ไปใจให้เอาหัวมากินเนาะ ท่านหมอเอ้ยมาเกี่ยวหญ้าแล้วท่านหมอมันเนาะโอ้หญ้าหลายๆแล้วหมอมันเนาะ อืมกุกข้าวพี่น้อง หญ้าคือลายแท้ป้าตั๊กแตนคือลายแท้ เออ หญ้าลาย โอ้ โอ้ โอ้กอไม้พี่น้องโอ้อยู่ใกล้ๆนะ โอ้ยฮักกัน ฮักก็มีแฮงพี่น้องฮักก็มี มีลมพี่น้องเอ้ย นะลางหายก็บ่มีหญ้าพี่น้องลางหายก็ มีหญ้านั่นน่ะ อือฮึ ลองเขาตัดหญ้าเด้อ เออ งามงามพี่น้องข้าวเนาะ เริ่มมาแล้วพี่น้อง ยามนั้นเลาะให้พี่น้องเมืองเนาะแท้ทงไร่ทงนาเนาะ เออตัวหาหญ้าลายอะไรตัวนี้ เนาะ หญ้าคือลายท่านี่ ลายเท่าลายอะไรเรา อืมบ่ได้คือกูข้าวเขียว ดูเลาะๆพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนะ นั่นแหละชีวิต บ้านนอกบ่ขึ้นในเมืองได้ ป้าหาหญ้าพี่น้อง หญ้าลายอะไรแล้วนะ เออ ดูเลาะๆเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ต้นสิกอไม้พี่น้อง บ่น้ำสร้างเก่าเด้อ คือลมบ่ แดดออกมาพี่น้อง แดดออกมาแล้ว แดดออกมาแล้วพี่น้อง อืม สุดคันคายเว้ย บุป่าบัวโดพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีดี เออ ท่านจะ ท่านจะคือขาสุกนะพี่น้อง เออ ขึ้นพ้นมาพี่น้อง เออ จะว่าจะว่าเดี๋ยวพี่น้องถ้าตรงหาตรงนั้นนะ เนาะหัวเขาตัดหญ้าพี่น้อง ซาไปก่อนเลย ปลาหาตัวแห่งเต็มพี่น้อง แห่งก็เต็ม ป้าหมูเออพี่น้องต้มหนาวถิ่มบ่ได้ไปจ้ะ เดี๋ยวเออพี่น้อง อืมเนาะหนาวถิ่มบ่ได้ บัวพาพี่น้องคืองามแท้ บัวพาพี่น้องงามงามพี่น้อง บ่มีหมาพี่น้อง บ่มีหมาเด้อพี่น้องมี มีแต่ พางพี่น้อง ได้ออกมาแล้ว โอ้ ปลาบ่อนพี่น้อง โอ้ ปลาบ่อน ปลาบ่อนหลายหลายนะ ใช้ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ช่อนยาลายเนาะ ช่อนยาลายพี่น้อง เออ ห้องน้ำห้องพี่น้องใกล้ๆนะ เออ ก็กระโดนจ้า ก็กระโดน ฮอดพี่น้องฮอดเฮือนนะพี่น้อง เออบนเตียงไพ่ ลูกสาวนอนแล้ว สาวนอนจ้ะ อีตัว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อใหม่คลิปหน้าสบายดี ไปเด้อพี่น้อง ไปเด้อจ้า ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องบ๊ายบาย